สวัสดีครับ ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ นั้นนั้นมองไปบนฟ้า ไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรัก ให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแล รักฉัน จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่ เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ และฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็น เช่นไร และฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน มือมาจะมีเพียงเธอ รักเพียงแค่เธอโอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้าไปบางใคร และมีเพียงเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป เสียงหน่อยแล้วหัวใจ แม้ในบางครั้งฉันทำให้เธอเสียใจ แต่ทุกๆครั้งเธอพร้อมจะมองข้ามไป จะเข้าใจ ให้อภัย คนอย่างฉัน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันอะไร และฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร และฉันก็รู้หัวใจของฉัน จะมีเพียงเธอว่า โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้าท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอมันเป็นของเธอรู้ไหมสัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด ขอดังๆพร้อมกันในท่อนสุดท้าย ต่อให้ดาวบนฟ้า ลบเลือนห่างไกลว่า มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้าท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงเพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหมสัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผม สวัสดีทุกยุคทุกวัยนะฮะ ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยครับวัยรุ่น ขอเสียงอายุสามสิบอัพครับสามสิบอัพ โกหกสายตาเราชัดๆโอเค วันนี้ดีใจนะครับที่ได้มาหาดใหญ่นะครับผมหาดใหญ่นี่เป็นเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่โด่งดังมากในเรื่องเหนียวไก่ครับผมเหนียวไก่ วันนี้อยากรู้ว่าเจ้าของคลิปเขามาไหม ฮะ เดี๋ยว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 มีหลายคนวู้วู้วู้เออไม่ทราบว่าต้อนรับหรือขับไล่ครับผมนี่ เริ่มไม่แน่ใจแล้วยืนอยู่บนนี้ ฮะ ก็ปีใหม่ปีนี้นะครับผมขอให้ทุกคนนะฮะ มีความสุขมากๆและขอให้ชีวิตเนี่ยสุดโต่งในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องเงินทอง ขอให้แฟนคุณเนี่ยสวยที่สุดและหล่อที่สุด ขอให้เวลาเรียนเนี่ยเรียนออกมาให้ได้เกรดดีที่สุด และขอให้คืนนี้เนี่ยคุณมีความสุขแบบสุดๆ พร้อมจะสุดกับผมหรือยังครับผม พร้อมจะสุดข้ามปีไปด้วยกันหรือยังฮะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ ขอมือคนอยากจะสุดหน่อยแล้ว มือมามือมามือมาเฮ้ เดือ อยากจะขับรถต้องหัดต้องขับรถยอมทุ่มเทให้รถลา อยากจะขี่ม้าต้องหัดต้องขี่ม้ายอมทุ่มเทให้ม้าไปว่าไม่มีบ่นนะไม่ทำเป็นเหมือนคนงอแงไม่มีแต่อย่ามัวแต่ตั้งทนสงสัยไม่มีเบรกใส่เกียร์เดินหน้าลุยมันเข้าไปถ้าหากต้องการได้สิ่งไหนลุยไปไม่ต้องยั้งว่ายังไง สุดๆไปเลยเสียเวลาจะไม่อยู่ว่าสุดๆไปเลยแค่ไปเลยจะเอาอยู่สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ ทุ่มเทเอาไว้ให้สุดๆ yeah! หากว่าอยากรักที่อยากจะถูกรักกลัวจะยืนจะอยากคงไม่ทัน หากจะอยู่กับฉันที่อยากอยู่กับฉันคงต้องทุ่มเทกันทั้งใจ ไม่ลังเลต้องเทไปทั้งใจสุดๆไม่มีหยุดจะหยุดคงไม่ไกลถึงไหนไม่ต้องกลัวจะมัวมาให้คายอยู่ได้ไง ถ้าหากต้องการได้สิ่งใดเทไปไม่ต้องยั้งไม่ต้องยั้งว่า สุดๆไปเลยเสียเวลาจะไม่อยู่ว่าสุดๆไปเลยแค่ไปเลยจะเอาอยู่สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันที่ใจ ทุ่มเทเอาไว้ให้ เฮ้เฮ้เฮ้ เรื่องราวที่ไม่ดีขอให้ทิ้งไปกับปีเก่า วันนี้ผมอยากเห็นหาดใหญ่ทุกคน กระโดดรับความสุขพร้อมกัน ว่า ไม่ลังเลต้องเทไปทั้งใจสุดๆไม่มีหยุดจะหยุดคงไม่ไปถึงไหนไม่ต้องกลัวจะมัวมาให้คายอยู่ได้ไงถ้าหากต้องการได้สิ่งไหนเทไปไม่ต้องยั้งไม่ต้องยั้งอ่ะ สุดๆไปเลยเสียเวลาจะมาอยู่ไว้ยังไงสุดๆแค่ไปเลยจะเอาอยู่สุดๆเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันที่ใจ อีกรอบสุดๆไปเลยเสียเวลาจะไม่อยู่ว่าสุดๆไปเลยแค่ไปเลยจะเอาอยู่ สุดๆไปเลยใครใครๆจะได้รู้ดีแค่ไหนก็ทุกคนเข้าใจ รักใครก็รักไปรักใครก็รักไปรักให้สุดๆรักให้สุดๆ สุดยอดมาก